สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ยายโสอีสานออนทัวร์พาเพื่อนๆและทุกๆคน มาอัปเดตต้นไม้ที่ร้านอุ่นบุญนะคะ ด้านในมีต้นไม้เยอะมากเลยนะ เราเข้าไปดูด้านในกันค่ะว่ามีต้นไม้แบบไหนกันบ้าง ร้านส่งที่ใหญ่มากเลยนะคะ เราไปดูกันจ้าเรามาเริ่มจากทางด้านนี้เลยนะคะ โป๊ยเซียนสวยๆค่ะ กระถางหกนิ้วนะคะ ทุกคนดูค่ะ สวยมากเลยนะ กระถางละหกสิบบาทค่ะ เยอะมากเลยดูนะคะ ยาวไปหน่อย เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะโป๊ยเซียนกระถางใหญ่ๆสวยๆนะคะ กระถางละหกสิบบาทค่ะ ต้นสวยมากเลยนะคะ นี่ค่ะ ดอกใหญ่ๆสวยๆนะคะ ดูค่ะ สีชมพู สีขาว สวยมากเลยนะคะ ทุกคนดูค่ะ ดอกใหญ่มากเลยนะคะ สีหวานด้านนี้เป็นโกสนสวยๆนะคะ กระถางละเก้าสิบบาทค่ะ ราคาส่งอยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะคะ ห้ากระถางขึ้นราคาส่งค่ะ โกสนนะคะ กระถางละเก้าสิบค่ะ สีสวยใบใหญ่เลย ดูนะคะ พ่อค้าแม่ค้ามารับที่นี่เยอะมากเลยนะคะ ดูค่ะ กระถางหกนิ้วนะคะ กระถางเก้าสิบบาท หรือพ่อค้าแม่ค้าสนใจลองทักโทรมาถามที่ร้านดูนะคะ มีรถส่งต้นไม้แต่ละจังหวัดนะคะ ด้านนี้ไซส์ใหญ่ขึ้นมาอีกนะคะ กระถางละหนึ่งร้อยสี่สิบบาท ราคาส่งอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ กระถางใหญ่นะคะ ดูค่ะสวยมากเลยนะ มองไปไกลๆนะคะ ดูสวยมากเลย
ต้นโกสนเป็นต้นไม้มงคลนะคะ ไม้ประดับที่ใบสวยมีเอกลักษณ์ มีสีของใบแต่ละแบบจะเป็นสีแตกต่างกันไปค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสีของใบ รูปทรงของใบ ความแตกต่างความสวยงามของต้นโกสนนะคะ ต้นโกสนราคาไม่แรงนะคะ ไม่แพง แต่ปลูกไว้เป็นมงคลในบ้าน เป็นไม้ประดับไม้แต่งสวนสวยๆ ดูแล้วสบายตาดูนะคะว่าใบของแต่ละเฉดสี ใบของแต่ละแบบมีความสวยที่แตกต่างและมองแล้วสบายตามากเลยค่ะ
ดูต้นนี้นะคะสวยมาก กระถางละหนึ่งร้อยสี่สิบบาทค่ะ ด้านนี้นะคะโกสนสวยๆแตกพุ่มกอใหญ่ๆนะคะ สี่ร้อยค่ะ ดูนะคะ กอใหญ่มากเลยนะ สี่ร้อยบาท อันนี้เป็นไซใบสักนะคะทุกคนเลยค่ะ ไซใบสักกระถางสวยๆใหญ่ๆต้นอวบๆนะคะดูค่ะ นะคะ ต้นละหนึ่งร้อยนะคะทุกคนดูค่ะ ไซใบสัก เสน่ห์จันโกเมนที่นี่ก็มีนะคะ เสน่ห์จันโกเมนสวยๆกระถางละหกสิบบาทนะคะทุกคน กระถางหกนิ้วนะคะ กระถางละหกสิบบาทค่ะ เนี่ยค่ะ เสน่ห์จันโกเมนหกสิบบาทค่ะกระถางหกนิ้วนะคะ
เลยมาทางด้านนี้เป็นชวนชมนะคะ ชวนชมสวยๆ มีหลายแบบหลายสีนะคะ สีของใบสวย ชวนชมด่างม่วง สวยมากเลยค่ะ กระถางละหกสิบบาทนะคะ
สิบกระถางขึ้นกระถางละห้าสิบบาทนะคะ
สิบกระถางขึ้นไปห้าสิบหกสิบห้าสิบบาท ไม่ถึงสิบกระถางก็หกสิบ
โอเคค่ะ กระถางละหกสิบบาทนะคะ ทุกคนสวยมากเลยนะ ชวนชมด่างนะคะ กระถางละหกสิบบาทค่ะ เนี่ยค่ะ ออกดอกสีชมพูนะคะ ต้นนี้สีแดงนะคะ ดอกสวยมากเลย กระถางละหกสิบบาทเหมือนกันค่ะ ชวนชมสวยๆ
เลยขึ้นมาทางด้านนี้เป็นไซส์ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ กระถางเดียวแปดสิบค่ะ สิบกระถางขึ้นกระถางละเจ็ดสิบบาท ต้นใหญ่นะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยดูนะคะ ใบด่างก็สวยค่ะ ต้นไม้ที่นี่เยอะมาก ต้นละแปดสิบบาท ต้นใหญ่ๆไม่แพงนะคะทุกคนดูค่ะ สวยๆทั้งนั้นเลย ชวนชมใบด่างสวยๆ กระถางละแปดสิบบาทค่ะ ดูนะคะ เยอะมากเลย ใครสนใจโทรสอบถามที่ร้านได้เลยนะคะ ร้านอุ่นบุญไม้ประดับจ้า
ไม้ตกแต่งสวนที่นี่เยอะมากเลยนะคะ ดูค่ะ ภูฉลุสวยๆนะคะ ขึ้นหลักแล้วค่ะ กระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะทุกคน ขึ้นหลักแล้วค่ะ สวยมากเลย
ขอบคุณทุกๆคนทุกๆท่านที่ติดตามคลิปวิดีโอนี้นะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายโสด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปค่ะ ยายโสจะลงคลิปทุกๆวันตอนเที่ยงตรงนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ